ต่อด้วยร้านโฟโมนะคะ อันนี้เป็นปลาโฟโมแต่จริงๆมันไม่ใช่นม มันก็คือนมแต่เป็นไอศครีม ที่มีทั้งทั่วเกาะเลยนะคะ หากินง่ายไม่ยากหรอก บรรยากาศดีค่ะติดทะเล นี่มาแล้ว รสวานิลาบวกมันม่วงของเขานะคะ ชื่อดัง รสชาติเป็นไง ก็ไอติมแหละ อันนี้เกาะเต่า ไม่ใช่ชื่อว่าเที่ยวนะคะวิ่งผ่านมาเจอ ลงไปถ่ายรูป
เหมือนเต่ากลับหัวเมื่อกี้เต่าอีกด้านหนึ่ง
น้ำมันดูเป็นน้ำทะเลลึกนะ บ้านเราตรงที่เล่นน้ำมันไม่สีแบบเนี้ย
น่าจะ
คือโรงแรมเหมือนจอดไม่ไกลเลยอะจอดแค่ตรงนี้ไง นั่นแหละจอดเต็มเลย
เขื่อนเหรอ
เออเจาะภูเขา ถล่มอะไรกันใหญ่เลยวะเนี่ย
อยากว่ารสดีมาก อันนี้นะคะเรามาเที่ยวสวน เอ้ยไม่ใช่สิ เอ่อ พิพิธภัณฑ์นะคะ โอนิก้าเวิลด์นะคะ ก็มาดูโชว์ปลาโลมา มาดูปลาวาฬเพชฌฆาต เอ้ย ก็ใช่ปลาวาฬเพชฌฆาตตัวที่ใหญ่ สวยมากบอก อันนี้หาค่ามีค่าเข้านะคะ
อาเฮีย
ประมาณ พันแปดร้อย เยน
เดินลงไป
ที่กว้างมากเที่ยวได้ทั้งวันแหละ นะคะ อย่างน้อยก็ที่นี่อย่างต่ำก็สองชั่วโมงในการเที่ยว เพราะว่า มี
แกงไอติม
หลายอย่างให้เที่ยวชม
ขากลับ
อันนี้เราจะไปดู โชว์ปลาโลมากัน ติดด้านล่างนะคะ ติดทะเลสวยมาก ย้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าสมมติฟ้าใสนะคะ แดดแรงก็คง ร้อนน่าดู
ตรงไหนเนี่ยนะหาไม่เจอเลย บ่อน้อยๆนั่นน่ะเหรอ
นี่จะมีคลิปวิดีโอแยกในการแสดงโชว์ของปลาโลมานะคะ น้องน่ารักมาก
ไม่ได้
自由滑を開園いたします。ご来場のお客様にご案内いたします。今日途中入場、途中退席される際には、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、観客席後方の出入り口をご利用ください。
นี่กำลังจะเริ่มโชว์นะคะ
また、シャンプー、セルファンをご利用になられますと、周りのお客様が見え
มันไม่มีแปดบอกแปดหนึ่งอ่ะ มันเขียนแค่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์
อันนี้จะตอบผิดจะมาโถย้ายตีมาอีกรอบหนึ่ง <laughs>
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์สี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเหรอ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ้าว
อันนี้นะคะโรงเบียร์ที่ติดกันไว้แต่หัวกับหางนิดนึง ถ่ายหลายมุมก็โทษอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่ะคลิปต่อไปจะพัฒนาจ้า บรรยากาศด้านในนะคะ อันนี้มีเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะกินเบียร์ฟรีด้วย แต่ว่า เอ่อต้องจอง ญี่ปุ่นกินเบียร์เยอะมากนะคะ เบียร์เยอะมากอ่ะ อารมณ์เบียร์เท่าราคาน้ำแพงกว่าน้อยนึง